สิ่งสำคัญคือกำลังแรงใจพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว ไปพุ่นกับแบกข้าวซอยน้องออน สันตัว แม่นบ่น้องออน <coughs> วันนี้ทำคอนเทนต์อะไรกินวันนี้ เฮ็ดคอนเทนต์หยังบ่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเด้อน้องออน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ เหลือสี่ขอบคุณสี่ล้านดวงตานะครับ สี่ล้านดวงตาอีกสี่เลิฟนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้องออนนะครับ ขอบคุณ น้องมณี น้องมณีน้องมณีก็ไปธุระก่อน ค่อยมาบอกกันเนาะน้องมณีเนาะ ได้ขึ้นไลฟ์บ่น้องออนมื้อนี้ได้ขึ้นไลฟ์บ่ ขึ้นไลฟ์บ่มื้อนี้ หรือลงแล้ว ลงแล้วแม่นบ่ น่าจะลงแล้วแหล้วเนาะ ขึ้นแต่บ่ายสองพู้นล่ะ คิดว่า ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับขอบคุณเสียงปรบมือ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกสติ๊กเกอร์นะครับสำหรับน้องออนนะครับ ขอบคุณมากมายเลย ขอบคุณสี่ล้านดวงตานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ตอนนี้ก็ยาวไปยาวไปครับผมยาวไปอีกเจ็ดนาที อีกเจ็ดนาทีนะครับอีกเจ็ดนาที พบพอกันกับผมหมอลำเทพ Official นะครับหรือ Keattisak วงเล็บหมอลำเทพ Official เขาแล้วฝากกดไลค์กดเลิฟนะครับเด้อ ขอบคุณสี่ล้านดวงตานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ได้น้องอ่อน นี่นี่คืมมาได้นี่คืมแล้ว คืมจะน้อยสิตกแล้วฝน อีกห้าทีนะครับ พี่น้องปองปายสู้ผู้สู้คน ขอบคุณมากมายเลยนะครับขอบคุณมากมายเลย เหม็นค้างหรือเปล่า เหม็นค้างเหรอวะ ไม่เหม็นค้างวะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณเสียงปรบมือวายุเหม็นค้าง ขอบคุณหัวใจพลังบวกจากน้องออนนะครับขอบคุณมากมายเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณน้องออนเด้อ ใจพลังบวกขอบคุณนะครับผม ขอบคุณมากมายเลยนะครับ สี่นาทีเหลือสี่นาที เดี๋ยวทำไฮไลท์ก่อน